ฉันไม่กล้าจะฝันไปไกล ก็ที่ตรงนั้น เป็นที่ที่เรียกว่าหัวใจ และคงมีบางคนเขายืนอยู่ในนั้นในใจของเธอ และต่อให้ไม่มีใครนั้นยืนอยู่ ก็รู้ดี ว่าคงไม่ใช่ฉัน แค่ได้เป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงได้เข้าไปอยู่ในนั้นซึ่งฉันไม่ควรได้เข้าไป แค่เท่านี้ก็ดีพอกับใจ ของฉัน
ไม่ใช่เว้ย นี่พวกมึงจะหยุดพูดกันได้ยังวะ
กูแค่อยากถามให้แน่ใจเท่านั้นแหละ
ไอ้บีม กูชอบผู้หญิง
จริงอ่ะ ถ้าสมมุติว่ามีผู้ชายมาชอบมึง มึงก็ไม่เอางั้นดิ
เออดิ แค่คิดก็ขนลุกละ
เหรอวะไอ้ป่า
สิ่งที่ผมทำเพื่อไม่ให้คิดถึงพี่ป่ามากๆในตอนนั้น คือการดูแลตัวเอง
ขอบคุณมากนะที่มาส่ง
ไม่เป็นไร ผู้หญิงกลับดึกๆคนเดียวมันอันตราย เออพอดีเลยอ่ะ พอดีเราฝากชีตไว้กับไอ้เตี้ยให้มาคืนพิงค์นะ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะ
อืม ไปเข้าห้องได้แล้ว แล้วไม่ต้องไปอ่านอะไรเพิ่มแล้วนะ แค่เนี้ยพวกป่าก็จะแย่กันอยู่แล้ว เพราะว่าพิงค์อ่ะดึงมีนสูง
บ้า ป่านั่นแหละ ท็อปตลอดเลย
โอเค งั้น เราไปหาบีมกับคิดก่อนนะ กู๊ดไนท์นะครับ
Good night จ้า
มึงทำหน้าอะไรของมึงวะ เฮ้ย กูไม่ได้แกล้งมึงนะเว้ย อยู่ดีๆพิงค์เขาโทรเรียกให้กูไปรับอะ มึงโกรธกูเหรอ เฮ้ย เตี้ย
ผมไม่ได้ชื่อเตี้ย เรียกชื่อผมดิ
กูไม่ชอบเรียกชื่อมึง
ทำไมวะ
เฮ้ย จะโกรธอะไรขนาดนั้นวะ
มึงว่าไงนะ
ก็มึงแม่ง
กูให้โอกาสพูดอีกที พูด กูไม่ได้ใจดีตลอดนะเว้ย อย่าหาว่ากูไม่เตือน
เป็นไรวะมึง
มึงว่าพี่ป่ามันโสดไหมวะ
สดไหมเหรอ อุ้ย ไม่สดแล้วมึงผ่านหญิงก็เป็นร้อยแล้วมั้ง สดเหล้า
โสด ไม่ใช่โสดเว้ย คนด้วยไม่ใช่ซีฟู้ด
เรื่องนั้นเหรอวะ ไม่รู้ว่ะ แต่ก็ได้ยินมาเหมือนกันนะ
ได้ยินว่า
กิ๊กเป็นแสนเด็กเป็นล้านใครๆก็ชอบเดือนมหาลัย
โอ้
แต่ที่ได้ยินมาหนาหูที่สุดอะมึง พวกดาวเขาเมาส์กัน คนที่ป่าน่าจะคบด้วย ก็คนในคณะพี่เขาแหละ
เออพอดีเราฝ่ายเตี้ยไปคืนชีทให้พิงค์น่ะ
อ๋อ ขอบคุณนะ
ไอ้มิ่ง
อืม
วันนี้กูโดดกองนะ
เป็นไรวะ ไม่สบายเหรอ
บอกเจ๊กิ่งว่ากูอ่ะตายแล้วก็ได้
เอา เฮ้ย ไปไหนนี่มึง